ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ท่านพ่อของข้ากำลังเตรียมการในมาตรการป้องกันเนื่องจากมันเป็นสิ่งเดียวที่พวกเราทำได้ในตอนนี้ดังนั้นเราต้องติดตั้งข่ายพลังป้องกันจำนวนมากพร้อมกับที่ทำการค้นคว้าเพื่อพัฒนาข่ายพลังให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นหลงซวงลู่กล่าวพวกเราไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากนี้แล้วเพราะพวกเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่จะเอาชนะศัตรูจากดินแดนเต๋ามหาปีศาจได้ ตอนนี้ข้าได้เรียกตัวสมาชิกกลุ่มเทพสงครามให้กลับมาที่นี่เรื่องที่ท่านอาจารย์เจ้าถูกจับตัวครั้งก่อนทำให้พวกเราค่อนข้างกังวล ดังนั้นพวกเราจำเป็นต้องเรียกตัวพวกนางกลับมาเพราะพวกนางก็ถือเป็นจุดอ่อนของเจ้าเช่นกันหลงวิชาญกล่าวพร้อมยิ้มอย่างระอา เฉินเซี่ยงนึกตรองแล้วจึงถามขึ้นว่าพี่สาวฟงตอนนี้ท่านสามารถกลั่นปรุงเม็ดยาจักรีเทพหยวนในคุณภาพของแรงเสียดทาน2 ครั้งได้แล้วหรือยัง ตอนนี้พวกเราสามารถกลั่นในคุณภาพแรงเสียดทาน3 ครั้งได้แต่จำเป็นต้องใช้การผสานพลัง3 คนปัจจุบันข้าได้แบ่งกลุ่มนักปรุงยาเป็น3กลุ่มย่อยเม็ดยาจักรีเทพหวนและเม็ดยาเก้าหยางจักรพรรดิเร้นลับที่พวกเรากลั่นปรุงล้วนมีคุณภาพสูงฟงหยูเจียกล่าว ดีมากเมื่อพวกท่านฝึกฝนประตูพลังพวกท่านจะต้องเปิดปากประตูพลังให้ได้50 ส่วนหรือมากที่สุดเท่าที่จะทำได้มีเพียงสิ่งนี้เท่านั้นที่จะช่วยให้แข็งแกร่งขึ้นเฉินเซี่ยงกล่าว ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงได้ฝากข้อความผ่านตู้เสี่ยวหลิง ดังนั้นกลุ่มของหลู่ชีเหลียนจึงได้รับรู้ความสำคัญของการบ่มเพาะประตูพลัง ในปัจจุบันประตูพลังของเฉินเซี่ยงได้เปิดออกอย่างสมบูรณ์แล้วแต่บรรดาสาวงามไม่ได้อยู่ในจุดเดียวกันกับเฉินเซี่ยงเพราะการบ่มเพาะประตูพลังมีตัวแปรสำคัญเป็นเม็ดยาจักรีเทพหยวนจำนวนมาก เรื่องนี้เจ้าสบายใจได้พวกเราผ่านเงื่อนไขนั้นมาแล้วเป้าหมายที่พวกเรากำหนดไว้ก็คือประตูพลัง80 ส่วนมันเป็นเรื่องยากที่จะเปิดประตูพลังให้สมบูรณ์เหมือนกับเจ้าแต่พวกเราคิดว่า80 ส่วนสมควรไม่เป็นการยากเกินไปเพียงแต่มันต้องใช้เวลาฟงหยูเจียกล่าวยิ้มยิ้มเจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลเพราะพวกเราสามารถกลั่นปรุงยาได้ด้วยตัวเอง ดีมาก ตอนนี้ข้าวางแผนจะเดินทางไปที่ดินแดนปีศาจประตูแห่งดินแดนเต๋ามหาปีศาจสมควรอยู่ที่นั่นก่อนอื่นข้าจะต้องค้นหามันให้พบ เฉินเซี่ยงกล่าว มันไม่จะอันตรายไปหน่อยหรือ หากว่าเจ้าต้องการไปที่นั่นก็สมควรให้พี่สาวเสี่ยวหลิงเดินทางไปกับเจ้าหลู่ชีเหลียนกล่าวก่อนหน้านี้นางเดินทางไปที่นั่นพร้อมกับสื่อเชี่ยนและชินเหลียน ไม่จำเป็นให้นางอยู่ที่นี่จะเหมาะสมกว่าเฉินเซี่ยงปฏิเสธเขาต้องการให้ตู้เสี่ยวหลิงอยู่ที่นี่เพราะหากว่าเมืองมังกรเก้าสวรรค์และหมู่บ้านร้อยบุปผาถูกบุกโจมตีตู้เสี่ยวหลิงและผู้ปกครองสูงสุดที่ร่วมมือกันจะสามารถขับไล่ศัตรูได้อย่างแน่นอน เมื่อเห็นว่าเฉินเซี่ยงต้องการเดินทางเข้าไปที่ดินแดนปีศาจโดยที่แบกรับความเสี่ยงเอาไว้เองหลงซวงลู่จึงได้สะกิดแขนหลงวิชาญเป็นอันรู้กันทันทีทั้งสองนางทำทีลุกเดินออกไปด้านนอกเพื่อเปิดโอกาสให้ฟงหยูเจียและหลู่ชีเหลียนได้ใช้เวลาอยู่กับเฉินเซี่ยง เมื่อหลงวิชาญและหลงซวงลู่เดินจากไปหลู่ชีเหลียนกับฟงหยูเจียพลันหน้าแดงขึ้นมาเล็กน้อย มัวยิ้มอะไรอยู่ ยังไม่รีบเข้ามาอีกหลู่ชีเหลียนเห็นว่าเฉินเซี่ยงอมยิ้มอยู่จึงแค่นเสียงเล็กน้อยก่อนจะเดินนำเข้าไปในห้องนอน เจ้าอันธพาลน้อยเจ้าขมวบสื่อเชี่ยนไปแล้วจริงๆฟงหยูเจียหยิกท่อนแขนของเขาพลางกล่าวค้อนสายตา เฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้นพร้อมกับอุ้มฟงหยูเจียขึ้นพาดบ่าก่อนจะเข้าไปยังห้องนอนของหลู่ชีเหลียนหลังจากนั้นเขาก็เริ่มบรรเลงรักกับสาวงามทั้งสองอยู่บนเตียง บ้าจริง เจ้าอันธพาลน้อยอย่างไรกันที่ตัวเจ้ามีกลิ่นของบัวศักดิ์สิทธิ์พิจักพันดิ อย่าบอกนะว่าเจ้าขมวบชินเหลียนไปด้วยหลู่ชีเหลียนอุทานขึ้นต้องทราบด้วยว่าหลู่ชินเหลียนเป็นน้องสาวของนางแน่นอนว่านางไม่คาดหวังให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ใช่แล้วท่านต้องการให้นางเข้าร่วมครั้งนี้ด้วยหรือเปล่า พวกท่านเป็นคู่พี่น้องที่ข้าโปรดปราน เฉินเซี่ยงกล่าวไม่ทันจบประโยคเขาก็ถูกหลู่ชีเหลียนหยิกเค้นเต็มแรง หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงก็เล่นซุกซนกับหญิงงามทั้งสองอย่างสุขสม ทางด้านนอกหลงหุยชาและหลงซวงลู่ไม่ได้ไปไหนไกลพวกนางได้ยินเสียงจากด้านในจึงนึกตำหนิเฉินเซี่ยงอย่างลับๆเป็นเพราะเจ้าอันธพาลน้อยมีกายาต้านพิษทำให้เรื่องของชินเหลียนและสื่อเชี่ยนไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปไร้กาจจริงๆหลงซวงลู่หัวเราะเบาๆเดิมที่เฉินเซี่ยงเคยพยายามหยอกเย้านางยามนั้นเขายังมีความแข็งแกร่งเพียงหยิบมือเท่านั้นจึงถือว่าบ้าบิ่นอย่างยิ่งเขาไม่ห่วงชีวิตเลยจริงๆที่กล้าคิดชั่วร้ายกับมังกรสาวผู้แข็งแกร่งนางนี้ เจ้ายังไม่รู้ว่าเจ้าอันธพาลน้อยเคยฉวยโอกาสกับข้า หลงหุยชานรู้สึกหงุดหงิดใจเล็กน้อยก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงเคยจูบนางพร้อมกับใช้มือย่ำยีหน้าอกอบอิ่มมาแล้วแม้ว่านางกับเขาจะรู้จักกันมานานและนับถือกันเป็นพี่สาวกับน้องชายแต่ทั้งคู่ต่างมีความรู้สึกที่พิเศษต่อกันทว่าหลังจากครั้งนั้นเฉินเซี่ยงไม่ได้สานต่อในสิ่งที่ยังค้างคาทั้งที่หลงหุยชานกำลังรอคอยมันอยู่ พวกเรารีบไปตามเสวียอีกันเถอะหากนางรู้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังทำสิ่งใดนางจะต้องกระโดดเข้าไปร่วมวงอย่างแน่นอนหลงหุยชานกล่าวยิ้มยิ้ม เมื่อมาถึงกลางดึกเฉินเซี่ยงก็ได้เล่นสนุกมาจนสาสมใจแล้วและกลุ่มของเซี่ยนเซี่ยนยังไม่ได้พักผ่อนพวกนางยังคงง่วนอยู่กับการค้นคว้าและพัฒนาข่ายพลังเฉินเซี่ยงได้รู้มาว่าผู้ปกครองสูงสุดแห่งสามเฉียนจวงมหาอำนาจมอบข่ายพลังบางอย่างให้แก่พวกนางและหลงจิวเซียว ดังนั้นพวกนางจึงมุ่งมั่นอยู่กับมันตลอดทั้งวัน เฉินเซี่ยงตั้งใจจะไปเยี่ยมเยียนเพื่อคุยเล่นและหยอกเย้าพวกนางสักพักแต่เมื่อได้เห็นว่าพวกนางกำลังทำการค้นคว้าอย่างมุ่งมั่นจึงแวะเวียนเข้าไปจูบพวกนางก่อนจะเดินทางออกจากหมู่บ้านร้อยบุปผา ปัจจุบันดินแดนปีศาจมีข่ายพลังที่ทรงพลังมันแข็งแกร่งกว่าข่ายพลังในครั้งอดีตอย่างยิ่งแต่ถึงกระนั้นเฉินเซี่ยงก็สามารถทะลวงผ่านมันเข้าไปได้ สำหรับสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือตู้เสี่ยวหลิงสามารถทะลวงเข้าไปได้เช่นกันต้องทราบด้วยว่าก่อนหน้านี้ตู้เสี่ยวหลิงได้นำพาเป่ยสื่อเชียนและหลู่ชินเหลียนเข้าไปในดินแดนปีศาจเพื่อตามจับตัวมนุษย์ขนดำเฉินเซี่ยงมาที่นี่ด้วยจุดประสงค์ในการค้นหาประตูแห่งดินแดนเต๋ามหาปีศาจแต่เขายังมีอีกเป้าหมายหนึ่งนั่นก็คือการทดลองประตูพลังเต๋าต้นกำเนิดเพื่อดูว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหน เขาเก็บเรื่องประตูพลังเต๋าต้นกำเนิดเอาไว้เป็นความลับโดยไม่คิดบอกกับใครในตอนที่ร่วมรักกับหลู่ชีเหลียนและฟงหยูเจียก็ทำให้พวกนางค้นพบอำนาจพลังชนิดนี้แต่เขาได้ตอบพวกนางไปว่าเป็นปราณเต๋าไร้จำกัด เมื่อเข้ามาถึงส่วนลึกของดินแดนปีศาจเฉินเซี่ยงก็ถูมือทั้งสองข้างเข้าหากันด้วยความกระสันครั้นจึงดูดซับพลังจากประตูพลังเต๋าต้นกำเนิดก่อนจะเริ่มผลักดันพลังเต๋าต้นกำเนิดผ่านประตูพลังชั้นที่หนึ่ง เพียงแค่อำนาจพลังเต๋าต้นกำเนิดมาถึงประตูพลังชั้นที่หนึ่งเฉินเซี่ยงก็เริ่มสัมผัสถึงความเจ็บปวดที่รุนแรงขณะที่พื้นที่ทะเลเทพสั่นสถานราวกับว่าจะระเบิดออกเสียเดี๋ยวนั้นแต่แล้วเขาได้ฝืนให้พลังเต๋าต้นกำเนิดแล่นผ่านประตูพลังชั้นที่หนึ่งไปได้สำเร็จ เฉินเซี่ยงตะโกนขึ้นพร้อมกับปลดปล่อยพลังเต๋าต้นกำเนิดให้ออกจากร่างกายชั่วขณะนั้นผืนพิภพได้สั่นสะเทือนจนเกิดเป็นรอยแยกลุกลามไปไกลนับพันพันลี้และการระเบิดออกของพลังเต๋าต้นกำเนิดได้ทำลายทุกสิ่งอย่างในระยะรัศมีพันลี้จนกลายเป็นฝุ่นผงขณะที่ผืนพิภพยุบตัวเป็นหลุมลึกในฉับพลันทันใด เฉินเซี่ยงลอยตัวกลางเวหาด้วยอาการหอบพร้อมกับเหงื่อซึมซาบทั่วร่างพลังเต๋าต้นกำเนิดผลักดันผ่านประตูพลังชั้นที่หนึ่งเพียงเท่านั้นทว่าอานุภาพทำลายล้างของมันรุนแรงอย่างที่สุดหากว่าเขาสามารถควบคุมมันได้ดีกว่านี้ย่อมทำให้เขาแข็งแกร่งมากขึ้นอย่างแน่นอน มันน่ากลัวเกินไปกายเนื้อของข้าในปัจจุบันไม่สามารถทนทานต่อความรุนแรงของมันได้ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นหลังจากนั้นเขาได้ผลักดันพลังผกผันเพื่อล่องหนเนื่องจากการระเบิดพลังเมื่อครู่สร้างผลกระทบรุนแรงย่อมตกเป็นจุดสนใจอย่างแน่นอน ครั้งก่อนที่เขาผลักดันพลังเต๋าไร้จำกัดผ่านประตูพลังมันก็สร้างผลกระทบต่อตัวเขาคล้ายๆกัน พลังเต๋าไร้จำกัดได้หลอมรวมกับพลังเต๋าต้นกำเนิดแล้ว ดังนั้นมันจึงสร้างผลกระทบรุนแรงมากขึ้น ข้าต้องบ่มเพาะกายเนื้อให้แข็งแกร่งขึ้นโดยเร็วมิฉะนั้นข้าจะไม่สามารถควบคุมอำนาจพลังที่น่าสะพรึงกลัวชนิดนี้ เฉินเซี่ยงวางแผนว่าจะไม่ผลักดันพลังเต๋าต้นกำเนิดผ่านประตูพลังในครั้งต่อไปเป็นเพราะประตูพลังของเขาเปิดออกอย่างสมบูรณ์จึงส่งผลให้พลังเต๋าต้นกำเนิดทับทวีความรุนแรงจนน่าหวาดกลัวขณะที่กายเนื้อของเขาไม่สามารถทนทานต่อมันได้ แม้ไม่ใช้การผลักดันผ่านประตูพลังแต่เขายังสามารถใช้งานพลังเต๋าต้นกำเนิดได้เพียงแต่เขาไม่รู้ว่ามันจะรุนแรงสักแค่ไหน เฉินเซี่ยงเปิดทางผ่านมิติเดินทางอย่างต่อเนื่อง ทันใดนั้นเขาก็พบว่าทางด้านหน้ามีแสงสีแดงดูคล้ายกับวงแหวนพลังขนาดใหญ่และเมื่อเข้าไปใกล้จึงได้เห็นว่ามีผู้คนจำนวนมากปรากฏตัวจากวงแหวนพลังสีแดง ประตูแห่งดินแดนเต๋ามหาปีศาจ เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นในใจ ยามนี้ประตูแห่งดินแดนเต๋ามหาปีศาจเปิดออกแล้วแม้ว่าก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงได้จัดการมนุษย์ขนดำไปเป็นจำนวนมหาศาลแต่แท้จริงแล้วเขาไม่สามารถยับยั้งการเปิดประตูแห่งดินแดนเต๋ามหาปีศาจและไม่ได้ฉุดรั้งให้แผนการนี้ล่าช้าเลยด้วยซ้ำ เฉินเซี่ยงเพ่งสังเกตจากระยะไกลเขายังไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆเนื่องจากมีการปรากฏตัวของผู้คนจากดินแดนเต๋ามหาปีศาจ ผู้คนที่มาจากดินแดนเต๋ามหาปีศาจมีลักษณะคล้ายมนุษย์ซึ่งพวกมันได้ก่อตั้งเมืองใหญ่3แห่งขึ้นมาแล้วและดูเหมือนว่าพวกมนุษย์ขนดำจะได้กลายเป็นทาสรับใช้ของพวกมัน ผู้เชี่ยวชาญจากดินแดนเต๋ามหาปีศาจแข็งแกร่งแค่ไหน เฉินเซี่ยงพยายามเคลื่อนที่เข้าไปใกล้เรื่อยๆในตอนนี้เขาสามารถสังเกตได้ว่าลักษณะของผู้คนจากดินแดนเต๋ามหาปีศาจแทบไม่ต่างไปจากผู้คนของโลกใบนี้ พวกมันเป็นนักรบทั้งหมด เฉินเซี่ยงค้นพบว่าผู้คนในเมืองทั้งสามแห่งล้วนมีจิตสังหารพลุ่งพล่านอยู่ตลอดเวลาคล้ายกับว่าพวกมันมีการต่อสู้เป็นประจำหลังจากนั้นเฉินเซี่ยงได้เปิดใช้งานเนตรแก่นวิถีและเพียงไม่นานนักเขาก็มองเห็นเงาร่างสีแดงปะปนอยู่ในนั้น แท้จริงแล้วเผ่าพันธุ์ปีศาจวิญญาณอยู่ที่นี่ด้วยจิตใจของเฉินเซี่ยงพลันเต้นระรัวเขากังวลว่าข้างในนั้นอาจมีเชื้อสายตระกูลเทพร่วมอยู่ด้วยซึ่งพวกมันสามารถเสี่ยงทายจนรับรู้ว่าตัวเขากำลังอยู่ที่ไหน แปลกมากทำไมคนที่มาจากดินแดนเต๋ามหาปีศาจถึงมีพลังปราณสีขาวเช่นนี้ไม่ใช่ว่าสีขาวเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ หรอกหรือ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วฉงนเพราะผู้คนจากดินแดนเต๋ามหาปีศาจมีความแข็งแกร่งและเต็มไปด้วยจิตสังหารพลุ่งพล่านแต่กลับไม่มีร่องรอยของกลิ่นอายปีศาจให้สัมผัสได้ เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับแง่มุมนี้ให้มากขึ้นเฉินเซี่ยงจึงตัดสินใจเข้าสู่ดินแดนเต๋ามหาปีศาจซึ่งประตูแห่งดินแดนเต๋ามหาปีศาจไม่ได้อยู่ไกลจากเขาเท่าไรนัก เฉินเซี่ยงกำลังล่องหนด้วยพลังผกผัน ดังนั้นเขาจึงไม่ถูกฝ่ายตรงข้ามค้นพบคนเปิดทางผ่านมิติไปที่ประตูแห่งดินแดนเต๋ามหาปีศาจก่อนจะผ่านประตูเข้าไปด้านใน เมื่อข้ามผ่านวงแหวนพลังสีแดงเฉินเซี่ยงก็ได้พบกับโลกที่มีความสดใสยิ่ง ที่นี่มีดวงอาทิตย์และแสงสว่างที่สำคัญไม่มีปราณปีศาจ เฉินเซี่ยงมองไปรอบๆสถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่รกร้างรอบๆบริเวณมีเพียงก้อนหินขนาดใหญ่ที่ผุกร่อนไร้ซึ่งพืชพันธุ์ใดๆงอกเงย ระหว่างนั้นกลุ่มคนสวมเกราะรบสีดำจำนวนมากกำลังเคลื่อนขบวนผ่านเส้นทางในบริเวณลานหินพวกมันมุ่งหน้าสู่ประตูแห่งดินแดนเต๋ามหาปีศาจแล้วจึงข้ามผ่านไปที่ดินแดนปีศาจ เฉินเซี่ยงมองเห็นคนของดินแดนเต๋ามหาปีศาจในระยะใกล้ๆเขาสังเกตได้ว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้มีลักษณะเป็นคนเถื่อนที่มีความกระหายเลือดแต่อย่างใด ดินแดนเต๋ามหาปีศาจเป็นอย่างไรกันแน่ เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจเขารู้สึกว่าคนเหล่านี้ไม่ได้มีความชั่วร้ายแล้วไฉนถึงเต็มไปด้วยจิตสังหารที่รุนแรง หลังจากตั้งข้อสังเกตต่อไปได้สักพักเขาก็สามารถยืนยันได้ว่าคนเหล่านี้ไม่ได้เป็นอย่างหุ่นเชิดที่ถูกควบคุมโดยไร้สติผู้คนเหล่านี้ล้วนมีอารมณ์และความรู้สึกเพียงแต่ทุกคนเต็มไปด้วยอารมณ์โกรธแค้นและความเศร้าหมอง สมควรมีตื้นลึกบางหนา เฉินเซี่ยงมองออกไปยังทิศทางไกลๆเขาเห็นว่าผู้คนที่กำลังเข้าสู่ดินแดนปีศาจมีขบวนแถวยาวมากเกณฑ์คร่าวๆได้สักพันล้านคน เขามุ่งหน้าไปยังต้นทางที่ผู้คนเหล่านั้นเคลื่อนขบวนมาเพราะเฉินเซี่ยงมองเห็นแววตาของผู้คนเหล่านั้นทำให้รู้สึกคล้ายกับว่าผู้คนเหล่านั้นกำลังถูกบีบบังคับและสีหน้าของผู้คนเหล่านั้นได้แสดงออกอย่างไม่เต็มใจ เพียงไม่นานเฉินเซี่ยงได้เปิดทางผ่านมิติจนอยู่ไกลจากตำแหน่งวงแหวนพลังสีแดงยามนี้เขามาถึงส่วนลึกของดินแดนเต่ามหาปีศาจซึ่งเขาได้สัมผัสกลิ่นอายบางอย่างที่ทำให้รู้สึกคุ้นเคย ที่นี่มีกลิ่นอายของมังกรยิ่งไปกว่านั้นกลิ่นอายยังรุนแรงมากหรือว่ามีมังกรกำลังต่อสู้อยู่ใกล้ๆเฉินเซี่ยงตั้งข้อสงสัยหลังจากนั้นเขาได้เปิดทางผ่านมิติมุ่งไปตามทิศทางของกลิ่นอายที่สัมผัสได้ เมื่อผ่านพ้นประตูมิติเขาก็ต้องตกตะลึงกับภาพฉากที่แลเห็น เบื้องหน้าของเขาเป็นทะเลสาบผืนใหญ่แน่นอนว่าปริมาณน้ำในทะเลสาบย่อมมีมหาศาลทว่ามันเป็นเลือดสีคล้ำชัดเจนแล้วว่ามันเป็นเลือดของมังกร และน้ำในทะเลสาบผืนใหญ่นั้นเต็มไปด้วยเลือดของมังกร เฉินเซี่ยงพยายามสังเกตอย่างถี่ถ้วนครั้นจึงค้นพบว่าในผืนทะเลสาบมีคนจำนวนมากและทั้งหมดปรากฏขึ้นเพียงส่วนหัวเท่านั้น มีบางคนกำลังขึ้นมาจากทะเลสาบเพื่อตั้งขบวนที่ริมชายฝั่งและข้างๆขบวนแถวมีอ่างน้ำขนาดใหญ่เพื่อให้คนที่ขึ้นมาจากทะเลสาบชำระล้างเลือดมังกร หลังจากผู้คนเหล่านั้นชำระเลือดมังกรจะได้รับชุดเกราะสีดำมาสวมใส่หลังจากนั้นจึงเริ่มตั้งแถวแล้วเคลื่อนขบวนไปที่ประตูแห่งดินแดนเต๋ามหาปีศาจ นักรบที่เฉินเซี่ยงพบเจอมาก่อนหน้านี้แท้จริงมาจากทะเลสาบที่มีเลือดมังกรยามนี้เขาเข้าใจได้แล้วว่าเหตุใดนักรบถึงมีจิตสังหารที่รุนแรงยิ่งไปกว่าพวกมันดูค่อนข้างแข็งแกร่งก็เป็นเพราะพวกมันอาบแช่เลือดมังกร เลือดมังกรเป็นอย่างไรกันแน่ ทำไมมันถึงสั่งสมจิตสังหารที่รุนแรงเช่นนี้ เฉินเซี่ยงกำลังลอยตัวสูงพร้อมกับมองสำรวจสิ่งที่ได้พบในดินแดนเต๋ามหาปีศาจสร้างความประหลาดใจให้กับเขาไม่น้อย ทันใดนั้นเสียงมังกรคำรามดังขึ้นมาจากทิศทางไกลๆครั้นจึงค้นพบมังกรยักษ์ย้ายสีทองกำลังถูกตาข่ายยักษ์ย้ายปกคลุมอยู่ทั่วร่างกายของมังกรตนนั้นเต็มไปด้วยบาดแผลฉกรรจ์ มังกรสีทองขนาดมหึมาตนนี้มีลำตัวยาวกว่า 30,000 จั้งส่วนหัวของมันโผล่พ้นออกมาซึ่งตาข่ายยักษ์ย้ายที่ปกคลุมทรงพลังอย่างยิ่ง มันสามารถใช้สะกดมังกรตนนั้นจนไม่อาจต่อสู้หรือขัดขืนได้ ขณะที่เฉินเซี่ยงรู้สึกตกตะลึงอยู่ได้ปรากฏแสงวาบสีแดงทันใดนั้นหัวมังกรได้ถูกตัดขาดอย่างฉับพลันพร้อมกับปรากฏเลือดมังกรพุ่งทะลักออกมาจากลำคอสาดกระเซ็นสู่ผืนทะเลสาบ ที่แท้ เฉินเซี่ยงมองไปยังร่างมังกรไร้หัวและกำลังลอยอยู่กลางอากาศเขามองดูเลือดที่กำลังไหลรินสู่ผืนทะเลสาบพลันถอนหายใจยาวออกมาเขาไม่นึกเลยว่ามังกรแห่งดินแดนเต๋ามหาปีศาจจะมีชะตากรรมที่สุดแสนรันทดเยี่ยงนี้ เขาเริ่มมองหาผู้เชี่ยวชาญที่ทำการตัดคอมังกรเมื่อครู่ก่อนแน่นอนว่าครานั้นเขาสังเกตได้ว่ามันเป็นปราณดาบทว่าเขาไม่สามารถเห็นเงาร่างของผู้ใด ตรงนั้น เฉินเซี่ยงเห็นเงาดำกำเลื่อนที่อย่างรวดเร็วครั้นจึงเปิดเนตรแก่นวิถีพร้อมกับทะยานติดตามในทันทีซึ่งทิศทางดังกล่าวก็เป็นทิศทางเดียวกันกับที่มังกรสีทองปรากฏขึ้นเมื่อครู่ก่อน ด้วยการอย่างถึงการเปิดทางผ่านมิติของเฉินเซี่ยงทำให้เขาสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและในไม่ช้าเขาก็ไล่ตามเงาดำนั้นได้ทันเขาพบว่ามันเป็นชายชุดดำที่มีเกล็ดอยู่บนใบหน้า ชายคนนี้เป็นเผ่าพันธุ์มังกร เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นที่สำคัญกายเนื้อของมันมีปราณปีศาจหนาแน่น เฉินเซี่ยงไล่ตามมังกรปีศาจไปด้วยความระมัดระวังแม้ว่าเขาจะเปิดทางผ่านมิติอย่างต่อเนื่องแต่เขาก็สามารถควบคุมได้อย่างดีโดยไม่ก่อให้เกิดความผันผวนของมิติส่งผลให้มังกรปีศาจไม่ค้นพบ เฉินเซี่ยงติดตามไปกว่าครึ่งชั่วยามทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงมังกรคำรามลั่นฉับพลันคลื่นพลังความร้อนได้พุ่งกระทบตัวเขา มังกรเพลิง เฉินเซี่ยงมั่นใจว่าเบื้องหน้ามีการต่อสู้ของมังกรชายคนนี้กำลังออกตามล่ามังกรไปทุกที่เพื่อใช้เสริมพลังให้กับนักรบของพวกมัน เฉินเซี่ยงนำดาบเก้าชั้นฟ้ามากระชับไว้เขาติดตามมังกรปีศาจไปอย่างเงียบๆยามนี้เขาเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้เขาคิดว่าตนเองมีความคุ้นเคยกับมังกรเป็นอย่างดีตราบใดที่ไม่ใช่มังกรชั่วร้ายเขาก็สามารถพูดคุยได้อย่างเป็นมิตรต้องทราบด้วยว่าครั้งอดีตเขาได้ติดต่อกับมังกรจำนวนมาก ตอนนี้มังกรเพลิงเบื้องหน้ากำลังมีสถานการณ์ที่ยากลำบากแน่นอนว่าเฉินเซี่ยงกำลังคิดที่จะเข้าช่วยเหลือมังกรเพลิงตนนั้น มีมนุษย์ขนดำอีก4ตน เฉินเซี่ยงค้นพบว่าทิศทางด้านหน้ามีมนุษย์ขนดำที่ทรงพลัง4ตนกำลังควบคุมตาข่ายยักย้ายและมังกรเพลิงที่ถูกตาข่ายปกคลุมถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บหนัก มังกรปีศาจสมควรเป็นหัวหน้าของพวกมันเช่นนั้นจะต้องฆ่ามันเสียก่อนเฉินเซี่ยงสูดหายใจเข้าลึกๆครั้นจึงควบคุมให้ดาบเก้าชั้นฟ้าบูรณาการเป็นคันสรวิญญาณเก้าชั้นฟ้า พลังเก้าอย่างเร้นลับไม่เพียงแค่สร้างความเสียหายรุนแรงต่อมนุษย์ขนดำเท่านั้นแต่มันสามารถสร้างความเสียหายรุนแรงต่อสรรพสิ่งที่มีจิตวิญญาณชั่วร้าย เฉินเซี่ยงรู้สึกว่ามังกรปีศาจมีหลักฐานพลังในขอบเขตเต๋าจุนระดับต้นๆเท่านั้น เขาคาดเดาว่ามันไม่เกินกว่าเต๋าจุนระดับ2จะต้องลองด้วยวิธีนี้ เฉินเซี่ยงง้างคันศรพร้อมกับผลักดันพลังเก้าอย่างเร้นลับผ่านประตูพลังทั้ง10ชั้นควบแน่นมันเป็นลูกศรวิญญาณ ด้วยอำนาจพลังแรงกล้าแม้ว่าตัวเขากำลังล่องหนด้วยพลังผกผันอยู่แต่กลิ่นอายของเขาก็ปรากฏขึ้นอย่างทันทีทันใดส่งผลให้มังกรปีศาจรับรู้และระวังตัวอย่างฉับพลัน รู้สึกตัวแล้วสินะ แต่ไม่ว่าอย่างไรข้าก็สามารถปลิดชีพเจ้าได้อยู่ดี เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นในใจครั้นจึงไหลเวียนพลังเต๋าต้นกำเนิดที่ดูดซาบมาจากประตูพลังเต๋าต้นกำเนิดเข้าผสานควบแน่นที่ปลายลูกศร ตายไอ้ปีศาจชั่ว เฉินเซี่ยงปล่อยมือออกจากสายคันสรวิญญาณทันใดนั้นลูกศรวิญญาณได้พุ่งตรงเข้าหาร่างมังกรปีศาจอย่างฉับพลัน ลูกศรที่ควบแน่นพลังเต๋าต้นกำเนิดทะลวงผ่านเกราะพลังที่ควบแน่นพร้อมกับแล่นตัดผ่านเกราะมังกร หลังจากลูกศรวิญญาณทะลวงผ่านเกราะมังกรพลังเก้าอย่างเร้นลับที่ควบแน่นไว้พลันระเบิดออกส่งผลให้กายเนื้อของมังกรปีศาจสูญสลายในฉับพลัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ